วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ ต้อนรับน้องหมาตัวใหม่หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 8 เดือนนะคะทุกคน ถ้าถามว่าแอปเปิลคนตัวสูงๆหายไปไหน เขาเป็นตากล้องนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นตากล้องอยู่
นี่นะคะ ถ้าเป็นน้องหมาตัวนี้เอง
ตอนนี้มีตัวใหม่เข้ามาแล้วนะคะ
นี่นะคะ ชื่อว่าอูชิ หรือจะเรียกว่าหมาเด็กก็ได้นะคะ อูชิสะกดแบบออ่างสระอูชอช้างสระอีนะคะ น้องก็จะเป็นเพศหญิงนะคะ แล้วก็แถมดื้อมากนะคะ ใครที่แบบเอ็นดูก็
ช่วยติดตามหนูหน่อยนะคะ ใครรักหนูติดตามหนูหน่อยนะคะ และพาช่องหนูให้ไปถึง 100 คนหน่อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ มา ถ้าใครคิดถึงพี่คุเนะจะสามารถดูได้จากช่องนี้เลย แล้ววันนี้ถ้าใครอยากเห็นหนูเต้น คอมเมนต์มาได้เลย
ก็
บ๊ายบาย